สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Cooking Guru นะคะ พบกันเป็นประจำทุกวันอังคารค่ะ เวลาดีๆ 9:10 น.ทางช่อง 8 นะคะ นานานะคะ มารีนาจงเลิศเจษดาวงศ์ค่ะ กับ chef กูรูนะคะ chef ประจวบนี้รังสรรค์ค่ะ ตัวจริงเรื่องการทำอาหาร จะพาคุณผู้ชมเข้าครัวทำอาหารทั้งคาวและหวาน รังสรรค์เมนูเดิมๆให้กลายเป็นเมนูใหม่ เอาเป็นว่าเมนูอาหารสูตร chef ประจวบวันนี้นะคะ นานาการันตีเลยล่ะว่าคุณผู้ชมสามารถนำไปทำเป็นมื้อเช้า มื้อกลางวันหรือมื้อเย็นทำคอนเทนต์สวยๆได้แน่นอนที่สำคัญรสชาติดีมากๆ แต่จะเป็นเมนูอะไรน่าสนใจแค่ไหน ไปฟังจากปาก chef ประจวบด้วยกันเลยค่ะ
อันนี้คือแรงบันดาลใจ ปกติเราจะกินอะไรปูผัดผงกะหรี่ แต่วันนี้ chef ก็จะนำเสนอก็ลักษณะคือเราเอาของทุกอย่างที่มันเป็นเครื่องปรุงของปูผัดผงกะหรี่ แต่ว่าวันนี้ chef นำเสนอเอากุ้งมาเป็นตัวแทนเนื้อปู แล้วก็เครื่องปรุงที่ทำเนี่ยคือเราก็จะมาปรับโฉมเข้าใหม่ จากไข่ที่เราใส่ลงไปในซอสผัดกับปูให้มันมีความเข้มข้นของน้ำเราก็จะทำเป็นลักษณะเป็นไข่ม้วน ก็คือแทนที่จะเอาไข่ใส่ลงไปแล้วเอาไข่ออกมาแล้วก็ตีกับมาผัดไอ้เครื่องมามันก็ทำเป็นไข่ม้วนอ่ะกับเนื้อกุ้งยกตัวอย่างนะอย่างคนพวกผัดเปรี้ยวหวานอย่างเงี้ยเราหั่นผักเล็กๆแล้วก็ผัดแล้วก็ใส่น้ำซอสลงไปแต่นี้นี่เราก็จะทำซอสทุกอย่างเหมือนกับซอสผัดผงกะหรี่พอเรานำเสนอม้วนไข่กับกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ในจานแล้วเราก็ผัดซอสปูที่ว่าเนี่ยนะแล้วก็ราดลงไปก็จะได้อาหารที่เอามาประยุกต์เอานะจากที่ว่าเป็นของดั้งเดิมปูผัดผงกะหรี่หรือกุ้งผัดผงกะหรี่อะไรอย่างเงี้ยที่เราได้เห็นชื่ออาหารแบบดังๆที่เขามีอยู่แต่วันนี้ chef ก็ดึงส่วนประกอบพวกนี้ออกมาเป็นหลายๆขั้นตอนแล้วเราก็ใส่ลงไปนั้นแต่ก็ทำไม่ยากนะเพียงแต่ว่าเราเอาเครื่องปรุงของซอสผงกะหรี่นะก็ผัดก็คือแยกไว้ส่วนหนึ่งและที่เหลือเราก็จะมีไข่ เป็นตัวหลักแล้วเราก็จะเอากุ้งนะก็ทำความสะอาดแล้วเราก็มาลวน นะหรืออาจจะไปลวกน้ำให้สุกแล้วเราก็ใส่ลงไปในไข่แล้วก็ทำการคนๆทำก็ไข่เจียวของฝรั่ง นะเป็นไข่ม้วนรูปลีๆแล้วก็เอาซอสราดลงไป
เมนูวันนี้ของเรานะคะจะเป็นอาหารกึ่งๆ อาหาร breakfast เนอะเป็น brunch ที่หลายๆคนมองว่าอุ๊ยกำลังฮิตเลยล่ะ brunch เนี่ยจะเป็นอาหารที่กินเช้าก็ได้กินกลางวันก็ได้
คือหนักบ้างแล้วก็เบาบ้างในมื้อเช้าครับ
ใช่ไหมคะ ค่ะ วันนี้เมนูของเรานะคะ chef ประจวบคิดค้นเมนูไข่ม้วนกุ้งกับซอสผงกะหรี่มาค่ะไข่ม้วนกุ้งของเราจะเริ่มจากไข่วันนี้ไข่3ฟองกินคนเดียวอิ่มเลย
กุ้งที่เราลวนไว้แล้ว
กุ้งนะคะอันนี้เป็น ค่ะเนื้อกุ้งนะคะ
แล้วก็พริกไทย
พริกไทยป่นค่ะเพิ่มรสชาติความกลมกล่อมนะคะคุณผู้ชมค่ะด้วยซีอิ๊วดำเค็มตรากวางดาวทองค่ะ หลายๆ ครั้งถ้าเป็นสูตรของฝรั่งนะเขาก็จะใส่ตัวครีมบ้างนมบ้างหรือใส่ตัวส่วนผสมที่มาจากวัวเนาะ
ครีม นม ครับครับ ครับ
วันนี้เนี่ยเราก็เปลี่ยนค่ะคุณผู้ชมค่ะเราใช้อัมพวากะทิ 100% ค่ะขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นสดใส่กะทิลงไปในอาหารอร่อยไม่แพ้ใส่นมเลยนะ
โอเคหลังจากที่เราใส่เครื่องปรุงครบแล้วเราก็จะคน
ค่ะ
ให้ไข่แตกแล้วเราก็ใส่ต้นหอมลงไปเล็กน้อย
ได้ค่ะ ต้นหอมนะคะ อุ้ยสีสวยน่ากินจัง
ครับ โอเคเดี๋ยวเรามาทำไข่ม้วนกัน
ค่ะการทำไข่ม้วนของเราอย่างที่ chef บอกปกติเขาจะใส่เนยใส่นมบ้างนะแต่วันนี้แนะนำคุณค่ะน้ำมันขวดนี้เนี่ยทำได้หลายเมนูเลยเพราะว่าวันนี้เราจะเอามาทำไข่จากนั้นจะมาผัดซอสด้วยน้ำมันผสมสูตรไลท์ตรามรกตค่ะสะดวกใช้ง่ายดีต่อสุขภาพ ใส่ไข่ลงไปในกระทะนะคะที่เรามีน้ำมันไว้
เราก็จะคนนะส่วนที่อยู่ริมกระทะเนี่ยให้เข้าไปอยู่ตรงส่วนกลาง
ค่ะ
เพื่อจะได้เป็นไข่ที่เรา control คือเราจะไปม้วนให้เขาเป็นรูปทรงอะไรที่เราต้องการเนี่ยก็จะสะดวกขึ้น
อื
แต่ถ้าเราคนอยู่ส่วนกลางๆส่วนริมมันก็จะกระจายไป
ม ค่ะ
นะอันนี้เราก็จะได้ไข่ม้วนที่ในเวลาอันรวดเร็วด้วยทีนี้เราเห็นว่าไข่ยังดิบไปเราก็อาจจะวางในกระทะให้เขาสุกเพิ่มได้อีกหน่อยได้
ค่ะ ค่ะ
วิธีนำเสนอเราก็จะพลิกไข่คว่ำ
อ๋อสวยมากเลยหลังจากได้ไข่แบบนี้เสร็จแล้วไม่ได้กินแค่นี้นะเพราะว่า
ครับ เดี๋ยวทำซอส
chef มีซอสผงกะหรี่ด้วยน้ำมันขวดเดิมค่ะเรามาผัดซอสกันหลังจากที่เราได้ตัวออมเล็ตของเราแล้ว
ใช่ ไข่ม้วน
น้ำมันผสมสูตรไลท์ตรามรกตนะคะสะดวกใช้ง่ายทำเมนูไหนก็อร่อยดีต่อสุขภาพค่ะ
ใส่น้ำมันลงไปแล้ว น้ำมันร้อนใส่หอมกระเทียมลงไปผัด แล้วตามด้วยพริกสามสี
หอมกระเทียมพริกสามสีใส่ลงไปผัดจนหอม ระหว่างนั้นนะคะเราเตรียมนี่เลยเครื่องปรุงรสอย่างเดียวของเราคือซอสปรุงสำเร็จผัดผงกะหรี่ตราโลโบค่ะสะดวกใช้ง่ายเข้มข้นอร่อยได้รสชาติผัดผงกะหรี่ จากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมผัดผงกะหรี่สูตรของ chef วันนี้ใส่อัมพวากะทิ 100% ค่ะขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นสดเลย ค่ะ
เราก็จะใส่ต้นหอมกับขึ้นช่ายลงไป
ค่ะ ต้นหอมแล้วก็ขึ้นช่ายหั่นท่อนนะคะเป็นท่อนเล็กๆๆๆเลยผัดผงกะหรี่ต้องมีขึ้นช่ายจริงๆเนาะ chef เนาะ
ครับโอเคได้ละซอส
ได้ค่ะตรงนี้นะ chef
จ้ะรอบๆเลย
ได้ค่ะ เพิ่มสีเขียวเนาะ chef เนาะ
ครับ
พาสลีย์1ช่อหลายคนเวลาทำผัดผงกะหรี่อยากให้มีมันๆสวยๆนิดนึงน้ำมันพริกเผาค่ะ ตามชอบนะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมคะกับเมนูไข่ม้วนกุ้งกับซอสผงกะหรี่อีกหนึ่งเมนูของ chef ประจวบที่ใครหลายๆคนในครอบครัวสามารถเอาไปทดลองทำกินกันได้ในครอบครัวเลยนะเพราะการทำอาหารร่วมกันเนี่ยคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่สามารถสานสัมพันธ์ในครอบครัวได้ไม่น้อยเลยล่ะค่ะ
ขนมขาไก่นะครับเป็นขนมทานเล่นตัวใหม่ที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์คิดสูตรพิเศษขึ้นมาเลยนะครับตอนนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นที่นิยมมากๆเลยคนสั่งกันเยอะทีเดียวนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเจเจครับเล่าให้ฟังนิดนึงว่าทำไมอันนี้เขาถึงเรียกว่าขนมขาไก่ครับ
เจ้าขาไก่เนี่ยนะคะเป็นขนมทานเล่นที่เป็นที่นิยมเพราะกินง่ายกินเพลินค่ะขาไก่เนี่ยนะคะสามารถเรียกว่าแบบ bread stick หรือ grissini ก็ได้เจ้าขาไก่เนี่ยนะคะมีต้นกำเนิดจากอิตาลีค่ะมีรูปทรงเหมือนขาไก่พอเข้ามาในคนไทยคนไทยก็เลยเรียกติดปากกันค่ะว่าขนมขาไก่นั่นเองขนมชนิดนี้เป็นขนมที่ใช้แป้งสาลีและส่วนผสมต่างๆมาทำเป็นเส้นตรงจากนั้นไปอบจนกรอบนะคะเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยเพราะว่าเขากรอบอร่อยพอดีคำกินง่ายกินเป็นของว่างก็ได้กินเป็นของที่กินกับเครื่องดื่มเย็นๆก็ดีเพราะฉะนั้นเจ้าขาไก่ถึงได้รับความนิยมอย่างมากเลยล่ะค่ะ
ซึ่งขนมขาไก่สูตรพิเศษของอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับเป็นแบบอบนะฮะคุณผู้ชมบอกได้เลยว่าวัตถุดิบเนี่ยคุณภาพมากๆไม่ว่าจะเป็นแป้งสาลีนะครับหรือว่าเนยนะครับซึ่งเราใช้เนยแท้ 100% เลยนะครับเวลาทานจะหอมมากๆเลยครับ
ขนมขาไก่ทุกชิ้นของบ้านเราเนี่ยอบกรอบนะคะจนสีเหลืองทองเลยผ่านการปรุงอย่างพิถีพิถันแน่นอนจ้าสุดพิเศษจากอาจารย์ยิ่งศักดิ์เพราะเขาการันตีความอร่อยแน่นกระปุกหอมเนยแท้ 100% ทานง่ายที่สำคัญที่บ้านเราไม่ใส่สารกันเสียหรือสารเสริมคุณภาพใดๆเลยนะ
พิเศษจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับ1กระปุก 175 บาทนะครับแต่วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ3กระปุกนะครับ450 บาทนะครับตกกระปุกละ150 เองที่สำคัญส่งฟรีทั่วไทยเลยนะครับสนใจขนมขาไก่อาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับสั่งได้เลยนะฮะหรือเข้าไปชมรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็สั่งซื้อนะครับได้ทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับหรือว่าโทร 092-265-8968 นะครับย้ำอีกครั้งนะฮะ450 บาทส่งฟรีทั่วไทยครับ
คุณผู้ชมคะซื้อขาไก่ไปแล้ว เปิดออกมาแบบนี้นะคะ จะมีฝาแบบนี้เลยอลูมิเนียมฟอยล์แบบนี้ เปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะ สามารถปิดฝาเนี่ยให้สนิทได้ จากนั้นเนี่ยนะคะ แนะนำว่าหลังจากกระปุกที่เปิดแล้วเนี่ยให้ทานให้หมดภายใน2อาทิตย์นะคะ แต่บอกคุณผู้ชมเลยว่าไม่ถึงหรอกเพราะแป๊บเดียวก็หมดแล้ว
ย้ำช่องทางกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่สนใจสั่งขนมขาไก่อาจารย์ยิ่งศักดิ์และขนมอื่นๆนะครับสั่งกันได้เลยนะครับทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับหรือโทรเข้ามาได้เลยนะครับที่ 0922658968 นะครับย้ำอีกครั้งนะครับโปรโมชั่นส่งฟรีทั่วไทยครับ
วันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ Cooking Guru หมดเวลาลงแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการ Cooking Guru ย้อนหลังนะคะ เข้าไปชมอาหารคาวและหวานได้อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ทั้งทาง Facebook TikTok IG นะคะ พิมพ์ยิ่งศักดิ์ฟู้ดเข้าไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe พวกเราด้วยนะคะ กลับมาติดตามชมรายการ Cooking Guru ได้ใหม่นะคะ ทุกวันอังคารค่ะ เวลา 9:10 น.ทางช่อง 8 วันนี้นานาและเท็ดดี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ